สีม่วงไหม แต่เสียดายไม่มีแต่
กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมีในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับฮะเราผิดปลาแซลมอนเด้อปกติกินได้เข่าเนาะไม่ได้กินของพวกนี้มาโชว์มาให้เบิ่งเดียวนะปลาแซลมอนครับจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตัวใหญ่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ น้ำจิ้มโซยุกับวาซาบินะครับนะ มาเบิ่งครับผักก็บ่มีอย่างไรนะมีแครอทเนาะแล้วมีถั่วพูนี่นะ มาครับ หั่นกับบ่งามปานใดดอกหั่นบ่เป็น อืม อืม ใช่ซ้ำดีกว่านะ อันนี้เป็นเอน้ำจิ้ม วาซาบิ อืม อืม กับวาซาบิก็แซ่บ กับซีฟู้ดก็แซ่บ อืม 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 เอาละครับไอ้มันชิ้น นุ่มละมุนลิ้นกว่านะ กับ ซีฟู้ดโหดร้ายรุนแรงเกิน ผักก็บ่มีไม่ได้ตัวผู้ อืม แบบนี้แบบนี้ อืม เอาไป อืม สดวาซาบิบ้าง อืม อ่า อืม วาซาบิแบบนี้ แห้งอีหลีครับ บ่ฮะ แบบเป็นหลอดบ่ทำใดเด้แบบนี้ผมว่าแห้งก็หนึ่ง ลองกินเบิ่งครับ มาบัด ซีฟู้ดซีฟู้ด สู้วาซาบิบ่ได้วะซีฟู้ด อืม อืม อ่า อืม มันดีนะ มันดีมัน มันมันมันดีนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่านั่นแหละ <laughs> มันกระตุ้นดีแบบว่า กระตุ้นความรู้สึกกระตุ้นเลือดลมดี นะ อืม จะได้อารมณ์แบบนี่ดีกว่า ได้อารมณ์ดี ข้างล่างฮ้อนแดดฮ้อนมาเลยครับมื้อนี้นะ ก็เลยใหญ่มานั่งกินกันเทิง ตรงนี้ก็สิเป็นชั้นสองของบ้านเป็นระเบียงของบ้านสำหรับสำหรับตากผงตากผ้านะครับ ข้างล่างแดดฮ้อน ว่าจะไปรีวิวห้อง ไอ้ ห้องเก็บเสียง ยังบ่ทันมีโซฟานะบ่มีเฟอร์นิเจอร์นะ มีแต่เตียงนอน ก็เลย บ่ทันรีวิว ตอนมันเสร็จให้เบิ่ง เมื่อก่อนก็ลองนอนเทื่อนึงมาแล้ว เปิดเพลงเสียงดังเลยไปนอนเบิ่งอืม ป้องกันได้ดีครับ แต่ว่ามันบ่สามารถป้องกันเสียงกระแทกได้นะเสียงเบสนะเบสดังๆป้องกันบ่ได้ครับ มันจะดังตึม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 อยู่ แต่ว่าเสียงเพลงเสียงนั้นบ่ได้ยินเลย อืม อืม อร่อย สำหรับปลาแซลมอนผมว่ามันคุ้มนะเราเฮ็ดซื้อมาเฮ็ดกินแบบนี้ครับ ถ้าถ้าไปกินอยู่ร้านจานนี้ก็ประมาณสองบ่ต่ำกว่าสองร้อยกว่า สองร้อยถึงสามร้อยบาท ซีฟู้ด อืม แซ่บดีเด้อ กินหลายก็บ่ไหวแพง อืม อืม กัดบ่ขาด โอ้ อันนี้เคยไปเอามีดกันเสียเวลาเอา กัดบ่ขาด ไปใส่ วาซาบิลงไปอีกแน่นะ อืม ลองเบิ่งครับเอาวาซาบิใส่กับซีฟู้ด เป็นวาซาบ ชอบ เอา ทั้งช้อนทั้งส้อม ทั้งมือ เอา แต่ผมว่ากินกับในน้ำจิ้มวาซาบิกับโชยุแซ่บกว่ากับซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ดมันสิมีเผ็ดความเผ็ดกว่า อันนี้นี่มันสิมีความนุ่มละมุนกว่านะ อืม กินจนเบิดถ้วย <coughs> อืม มักเนื้อตรงไอ้หนังท้องมันเนาะ ว่ามันมีความมันดี บางคนก็มักกินส่วนหาง ส่วนหางเนื้อมันหลาย แต่ว่า มันบ่มันคือตรงท้องมันนะ อืม ลองคุมบ่แต่ว่า ผมซื้อมาแพ็คหนึ่ง สองร้อยกว่าบาท มาหั่นในจานมันใหญ่ ได้กินจุใจกว่า อืม สับเละ <laughs> เอาจะปิดคลิปก่อนเดี๋ยวมันสิยาวเกิน บางทีคลิปยาวๆก็เกรงใจคนเบิ่งครับ เขามาเบิ่งก็ดีใจแล้วเนาะ แต่บางคนก็เบิ่งให้จนจบคลิปพู้นเดะบางคนเนาะ ก็ ขอบคุณหลายอีหลีครับ บางคนเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกัน ได้ทำความรู้จักกันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ อืม อ๋อ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกไว้ตากขอบคุณทุกเม่นขอบคุณใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ